อ่ะจริงๆนะผมไม่รู้ว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้นะจากใจผมเลย ผมไม่อยากจะย้อนไปเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะ แม่งถ้ารู้ว่าเป็นคนอย่างนี้นะจริงไม่เรียกพี่เสียปากหรอกเฮีย จริง กูไม่ไม่เรียกพี่เสียปากหรอก จริงๆจากใจกูเลย กูไม่เรียกพี่ให้ให้ให้เสียปากหรอก ที่ผ่านมากูจะสามกูสามสิบแล้วเนี่ย ทำไมกูยังไม่กล้าด่ามึงวะ ห้าปีที่แล้วกูด่ามึงจนมึงต้องทักมาหากูในเพจเนี่ย อืม มึง กูไม่รู้ว่ามึงจะออกลูกไหนนะ สิแต่สิ่งที่มึงเป็นมาตลอดคือมึงชอบออกลูกเป็นคนกลาง แต่เอ็นไปฝั่งหนึ่ง ธรรมชาติของมึงเลย กูก็ไม่รู้กูไม่รู้ว่าชื่อมึงจับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน